สวัสดีครับ วันนี้ผมสุวัฒน์เขื่อนเป็นนะครับ มี trick นะครับ แนะนำการ เลือกใช้ สเกลนะครับ เล่นในสไตล์บลูที่ ไม่ได้เดินคอร์ดอยู่ในบลูที่เป็น 12 bar blues นะครับ วันนี้ก็ยกตัวอย่าง จะมีความรู้เรื่องของโหมดมานิดนึงนะครับ สิ่งแรกคือต้องเพื่อนๆ ต้องมองภาพคอร์ด ในคีย์ให้ออกนะครับ อย่างตัวอย่างวันนี้จะยกตัวอย่างที่คอร์ด G minor กับ A minor นะครับ อย่าง G minor กับ A minor เนี่ย ถ้าเรามีความรู้เรื่องของโหมดนิดนึง เราก็จะรู้ว่าคอร์ด minor นะครับ G minor อาจจะเป็นคอร์ด 2 หรือว่าคอร์ด 6 หรือว่าคอร์ด 3 ของคีย์ใดคีย์หนึ่งนะครับ ทีนี้ในเพลงเนี่ยมันมี G minor กับ A minor แต่ว่า 2อันนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้เดียวที่ว่ามันต้องเป็นคอร์ด 2 กับคอร์ด 3 ในคีย์ F นะครับคีย์ F คีย์ F major ธรรมดาเนี่ยคอร์ด 2 ก็เป็น G minor คอร์ด 3 เป็น A minor ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเพลงป๊อปนะครับ ก็เล่น F major scale อะไรผมเล่นให้ดู <coughs> G minor <coughs> A minor ใช้ F major scale ธรรมดาโซโล่ลงไปครับ ครับ sound ก็จะออกเป็นเพลง popular ทั่วไปนะครับทีนี้เล่นออกบลูออกบลูนะครับ ก็มีวิธีการมองที่ค่อนข้างที่จะ กว้างขึ้นมานิดนึง อาจจะมองเป็น pentatonic G pentatonic กับ A pentatonic นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูคือตอนคอร์ด G ก็เล่น G ครับคอร์ด A ก็เล่น A อย่างเงี้ยครับลองเล่นดูให้ฟัง G minor pentatonic A นี่เป็น เล่นแบบบลูบลูทั่วไปก็ ง่ายๆนะครับเป็นการเล่นง่ายทีนี้เล่นให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ มาดูว่า ก็ใช้หลักการของโหมดตอนแรกมาช่วยด้วยนะครับ อย่างเราได้ F เนี่ยเราก็สามารถเล่น D minor pentatonic ลงไปได้นะครับ หรือว่าเล่น C7 ลงไปด้วยก็ได้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ผมลอง D minor pentatonic G ก่อน A minor D minor pentatonic นี่คือเล่นออกบลูที่กว้างขึ้นมานิดนึง ลองใช้C7 ไปนะครับ ผมลองใช้ C blue C blue scale ครับเพลงนี้ จะสังเกตว่ามันก็เอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ต้องระวังเรื่องของการเข้าโน้ตเข้าจังหวะ การได้ยืนบนคอร์ดนั้นๆ ระวังให้ดีนะครับทีนี้ rhythm มันจะเห็นว่าจะเป็น เดินแบบบลูนะครับ12/8นะครับ เนี่ยเป็นไงให้ออก Country ได้นี่น่าสนใจนิดนึงนะครับ ส่วนตัวผมถ้ามองเห็นคอร์ดประเภท minor อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ transform ให้มันเป็น อยู่ในโหมด major ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือต้องมองให้เป็น F ให้ได้ก่อน หลังจาก F เนี่ยเราก็ ใช้เป็น F major blue scale ลองดู นี่ G minor กับ A F major blue scale อันนี้เป็น blue minor blue major blue สังเกตนะครับ ถ้าก็แต่ทีนี้การจะเล่นออกสำเนียงสไตล์ใดสไตล์หนึ่งเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจเรื่องของสำเนียงแต่ละสไตล์แล้วก็เทคนิคนะครับในสไตล์นั้นๆว่าเขานิยมเล่นยังไงนะครับ อย่างบลูก็อาจจะเป็น bending สาย ที่เป็นเทคนิคหลักๆของเขานะครับ อย่าง Country ก็อาจจะมี chicken picking นิดนึง แล้วก็ double stop double stop ก็คือเล่น2โน้ต แล้วก็ chicken picking ครับดีดให้โน้ตมันกระแทกกับสายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสำเนียงคร่าวๆแต่ละสไตล์นะครับ ถ้าเป็นแจ๊สอาจจะต้อง สไลด์โน้ต หน่อยนึง อะไรพวกนี้ เข้าสำเนียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องฟังเพลงเยอะๆนะครับ ก็จะช่วยได้มากขึ้นพอสมควรนะครับ วันนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ใครมี ข้อสงสัยตรงไหนก็พิมพ์ทิ้งไว้นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาแนะนำให้ลองเอาไปเล่นกันสนุกๆดูครับ สวัสดีครับ